ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดปิดแล้วนะคะ
ครับผม
ปิดโลค่ะ
ครับผม
อู้เป็นยังไงบ้างปิดโลวันนี้
ครับ จริงๆ เหมือนโดน take profit กันนะครับ
ค่ะค่ะ
ขึ้นไปแล้วผมเข้าใจว่าคงเป็นเรื่องที่เรากังวลเรื่องตัวดอกเบี้ยขาขึ้นของอเมริกาแหละ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ช่วงสุดสัปดาห์คนเหมือน take จริง take แรงกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะครับ เพราะว่ามันลงมาปิดในโซนที่เอ่อค่อนข้างต่ำนะครับ แล้วก็ลงมายืนเหนือค่าเฉลี่ย
อืม
สิบ วันนะครับ ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ตรงนั้นนะครับดัชนีปิดที่ หนึ่งสามแปดหนึ่งจุดเจ็ดสอง เอ่อ ตอนนี้ก็คงเป็นภาพของการที่ผมคิดว่าตลาดอาจจะเริ่มมีการ take ระยะสั้นเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสัญญาณในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับ มันมีสัญญาณที่คลุมเครือนะครับ ผมคิดว่าตลาดอาจจะเป็นภาพของการ sideway ออกด้านข้าง หรือว่าจะถูก
ค่ะ
take profit ลงมาอีกนิดนึงได้นะครับ
อืม
จนกว่าจะมีความชัดเจนในเรื่องตัว เอฟ โอ เอ็ม ซี เกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า เพราะฉะนั้นกรอบดัชนีเนี่ยนะครับ สัปดาห์หน้าจะมีตัวแนวรับนะครับ อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ หกสิบห้า นะครับ กับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า จุดนะครับ
ค่ะ
ด้านบนคงเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ จุดที่ทำไว้วันนี้นะครับ
ค่ะ
กับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ นะครับผม ตลาดเหมือนอยู่ตรงกลางพอดีนะครับระหว่าง
อืม อ๋อ
upside กับ downside ระดับสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าครับ
ตรง ค่ะ
ครับผม
ถ้ายืนตรงกลางนี่มันจะยังไงอะกรภัทร
เออ ผมว่าต้องดูเป็นรายตัวไปนะครับ
อืมอืมอืม
เราต้องเล่นเล่นเลือกเป็นรายตัวแล้วว่าหุ้นที่เราซื้อลงทุนเนี่ยนะครับ ตัวไหนเป็นยังไงบ้าง เอ่อ มาดูทีละตัวแล้วกันนะครับ ตัวที่เราแนะนำเนี่ย ตัว ITD นะครับพี่ว่า ไอที
เอสซี
ดี เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าจริงๆแล้วไม่ควรย่อหลุดนะครับ บริเวณ แปด บาทนะครับ ถ้าแปด บาทหลุดเนี่ย
อืม
ก็ล็อก profit ออกมาก่อนนะครับ
ค่ะ
สำหรับคนที่มีกำไร คนที่เพิ่งเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็อาจจะหลบมาดูนิดนึงนะครับผม ส่วนต้านบนเหมือนเดิมนะครับ
อืม
ที่แปดจุดเจ็ดห้า
เอสซีบี
เอ่อ แปดจุดสามห้า นะครับผม
อืม
ครับ
หนึ่งสามสามเท่าไหร่นะฮะ
แปดจุดสามห้า นะครับ แล้วก็แนวรับ
แปด
แปด บาทนะครับ
แปดบาท
คือถ้าหลุดเนี่ยนะครับ มีกำไรเนี่ยหลบออกมาก่อนนิดนึงนะครับ
อ๋อ ไอ ทีดีเนาะ
แต่ว่า ใช่ครับ แต่แนวรับหลักเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดแปดห้า เป็นแนวรับในเทรนขาขึ้น
เจ็ดจุดแปดห้าโอเค
ครับผม
อ่ะ ก็ตามไปเนาะ ไอ ทีดี
ครับผม
เออแล้วก็
ถัดมาดูกันนะครับ ตัวคามาดเนี่ยนะครับ จริงๆก็เทคเล่นวันพักวันนะครับ
อืม
ลงมาค่อนข้างลึกเหมือนกัน แต่สิ่งที่ผมบอกก็คืออย่าหลุดเจ็ดบาทนะครับ ถ้าไม่หลุดเจ็ดบาทนี่ก็ยังคงเป็นเทรนที่ค่อนข้างแข็งในเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ คือการม้วนลงมามันม้วนได้ถึงเจ็ดบาทนะครับ เนื่องจากว่าเป็นหุ้นที่ค่อนข้างมีการสวิงระหว่างวันเยอะนะครับ คล้ายๆภาพของตัว ที วี Thunder ก็ดูแนวรับเจ็ดบาทนะครับ ไม่ควรย่อหลุดแล้วก็ต้านบนนะครับ ตัวที่ เจ็ดบาทสี่สิบห้า นะครับ กับ เจ็ดบาทเจ็ดสิบ เหมือนเดิมครับ
ที วี Thunder ต่อนะ
ตัว ที วี Thunder จริงๆ เป็นภาพการแกว่งๆนะครับพี่ม่อน แต่ว่าก็ยังคงรักษาฐานอยู่นะครับ ในเทรนด์ที่แนวรับอยู่ที่ประมาณ
อืม
สองบาทสามสิบ ครับผม
สองบาท
ต้านบนเนี่ยก็จริงๆ ถ้าต้านใหญ่ๆก็ สองบาทหกสิบ นะครับ ในโซนนี้อยู่
สองบาทเท่าไหร่นะ สองบาทหกสิบเหมือนเดิมเนาะ
สองบาทหกสิบ
ตัวตัวราคา
ครับผมกรอบเดิมครับผม
อืม
ตัวหนึ่งที่แนะนำไปตัว BRR นะครับ
ใช่ใช่เป็นไง
บีอาร์ อาร์ก็เป็นการพักลงมานะครับ ที่ ถ้าดูกราฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเนี่ยนะครับ พักมาที่แนวรับพอดี สิบสองจุดหก นะครับ แนวรับถัดไปที่ สิบสองจุดสาม จริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรย่อหลุดนะครับ บริเวณ สิบสองจุดสาม แล้วนะครับ เพื่อเป็นการพักเพื่อขึ้นต่อนะครับผม
อืม BRR นะ
ครับผมครับ
อืม พักเพื่อขึ้นต่อชัวร์นะ
ครับ
อืม โอเค แล้วตัว หมดหรือยังคะหุ้นแนะนำ
มีตัว อ๋อมีคนถาม PLANB มานะ
อ่ะ PLANB
เห็นมีคนถามมา
เออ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 
นะครับ PLANB เป็นภาพของการพักตัวลงมาพี่บอลไปหกบาทยี่สิบย่อลงมา ดูแนวรับแล้วกันนะครับ
ห้า
บริเวณห้าบาทหกสิบห้าไม่ควรย่อหลุดนะครับ
ห้าบาทหกสิบห้าไม่ควรย่อหลุด
ครับ ครับผม ต้านบนก็หกบาท หกบาทยี่สิบก่อน
หกบาทหกบาทยี่สิบนะคะ
ครับผม ครับ
PLANB ได้ค่ะ
ครับผม
ฟิวเจอร์ล่ะ
ซีรีส์ยูเมื่อเช้าที่เราคุยกันไปนะครับว่าคือถ้าหลุดถ้าไหลลงมาหลุด
ล็อกเก้าร้อย
เก้าร้อยเนี่ยครับ ต้องล็อก profit หน้า long ทั้งหมดนะครับ
อืม
ซึ่งเราเห็นภาพของการ take ออกมานะครับ แล้วก็หลุดที่ระดับ เก้าร้อย นะครับ ตอนนี้ก็คือลงมาค่อนข้างลึกเลย ดูสัญญาณตัวฟิวเจอร์เองเนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าเราดูซีรีส์ยูนะครับ แล้วก็ตี trend line ขึ้นมาเนี่ยนะครับ แนวรับมันจะอยู่ที่บริเวณ
แนวรับ
แนวรับอยู่ที่บริเวณ แปดแปดสอง นะครับ
แปดแปดสองรับใหม่เนาะ
ครับ ครับ เป็นเทรนขาขึ้น ไม่ควรหลุด แปดแปดสอง นะครับ แต่ถ้าเราใช้ตัว parallel line เนี่ยนะครับ ก็คือดูที่บริเวณ แปดจุดแปด เหมือนเดิมนะครับ ใครจะเล่น
แปด
trading long เนี่ยนะครับ ก็คือดู แปดแปดสอง นะครับ อย่าให้หลุด แปดจุดแปด
เออ
นะครับ ใกล้ๆนั้นน่ะ ใกล้ๆ แปดแปดสอง นะครับ เปิด long นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าหลุด แปดจุดแปด ก็คือ stop loss ครับ
อืม stop loss ตรงนั้นถ้า trading line
ครับผม แล้วก็แนวต้านบนก็คือ เก้าร้อย นะครับ
บนเก้าร้อยเหมือนเดิม
กับ กับเก้าร้อยเจ็ด นะครับผม
กับเก้าร้อยเจ็ดเท่าเดิมนะ
ครับผม
อืมอ่ะแล้วก็ในส่วนของทองคำคืนนี้ค่ะ
ทองคำ ครับ ทองคำก็กำลังย้อยลงมาก็ถือ short ไว้ต่อนะครับ
ถือ short ต่อ
เหมือนเดิมถ้าเกิดเบรก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ เหรียญเราต้อง stop loss หน้า short รอบนี้นะครับ
อืม
ส่วนลงมาก็ดูกรอบที่มันพันหนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะครับ ถ้าหลุดพันหนึ่งร้อยเนี่ยเราจะได้ gap กว้างขึ้นนะครับ ลงไปที่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่ง ครับ
เออพันหนึ่งร้อยนะ
ครับผมครับ
อ่าได้ได้คุณกรภัทรขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ